สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิว Channel นะคะ มีรถทัวร์นะคะ รถทัวร์มานะคะ มาเลยวันนี้วันเสาร์นะคะ เอฟ ซี มานะคะ มาจากไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ตื่นเต้นมากเลยนะคะ แล้วก็อยู่
โอ้ยดูพี่สมอนนะคะตื่นเต้นจนพัดถุงหลุดแล้ว
อ้าว นี่นะคะทัวร์มานะคะ
โอ้ ย ยายสมอนตื่นเต้นถึงกับผ้าถูกผ้าถุงหลุด
ย่าวันนี้ มาตรงนี้นะ โอ้ เอฟ ซี มา ค่ะ
ค่ะ เช่นกันค่ะพี่นานาค่ะ เอาอะไรลงบ้าง อ่าเอาลงนะ เอาอะไรลงบ้าง เอาลงที่ไหว้ เอาอะไรลงบ้างเขาถาม
มา
วันนั้นที่มี
ทัวร์ลงนาลุงพลแล้ว
ห้องน้ำไม่ได้ ไปยังไงวะ
ลงนาลุงพลแล
ห้้องน้ำก่อน
วทัวร์ลงลุงพลนะคะไม่ใช่ลงเล่นๆนะคะทัวร์มาทัวร์มานะคะ ทัวร์มานะคะ
น้ำในน้ำของแค่นี้แต่เราไหว้ เอาแค่นี้ลงมาก็ได้
วันนี้ก็มีรถทัวร์มาหนึ่งคันนะคะ เอฟ ซี มาจากไหนนะคะ เนื่องจากวันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ ทัวร์ ลงนาลุงพลนะคะ โอ้โห ไปต้อนรับ เอฟ ซี กันนะคะ
ถึงมาก นั่งก่อนค่ะคุณแม่ ฟังอยากถ่ายรูป ถ่ายได้เลยค่ะ
ถ่ายแล้วได้เลยปะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะคุณแม่
เอาแล้วเขาจะเข้าไปไหนกัน
เข้าห้องน้ำค่ะ โอ้ มาขอพรกันนะคะ เชิญค่ะเชิญค่ะ
อ่ารถยังไม่มาเลยแล้วเราก็จะ มากันลำบาก
แต่ที่นี่ไม่ไม่ตก แต่ว่าช่วงเย็นก็จะเป็นอากาศเริ่มเย็นๆสักหน่อย ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไรนั่นน่ะ อ๋อของคนมา
โอ้น้ำ
เดี๋ยวจะไปไม่
ให้เขานั่งก่อน
ชากาแฟร้านลุงพลได้นะคะ ชากาแฟ
ฮะ
เป็นน้ำเป็นน้ำเครื่องดื่มเป็นพวกอ่าน้ำชากาแฟ
เออ เออ
นมเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยค่ะ ตรงร้านนี้เลยค่ะ ของลุงพลค่ะ เป็นร้านลุงพลป้าแตนค่ะ เป็นกาแฟสดเนี้ยค่ะ
ไม่ ไม่เป็นไรแต่พวกนี้เขายังไม่ได้กิน
เจ๊กินอะไรเจ๊ฮะ
ที่กินมาม่าก็มีข้าวเซเว่น
ค่ะ
อ่ะเอานั่งที่พุ่มเว้ยอ่ะมานั่งเออมา
ไม่มีร้านค้ามีกาแฟอย่างเดียว
มีมีมีแต่กาแฟ
กาแฟอย่างเดียว
มี ชาก็มีค่ะ
กาแฟ อ่ะ ฮะ
แต่น้ำน้ำน้ำเปล่าที่ร้านหนูก็มีรับน้ำเปล่าไหมคะหรือยังไง
อืม
นะคะ
ไม่มีข้าวขาย
เอฟ ซี นะถ้าเป็นข้าวก็ต้องเป็นร้านข้างนอกอะค่ะ
กินข้าวเหนียวกันมาแล้ว
ค่ะ
เรียบร้อย
แค่เหนียวเขาให้ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วมันมากินตอนเช้าไงอ่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี ก็เอาผลไม้มาเองนะคะ เพื่อมาไหว้นะคะ ไหว้ขอพรองค์ปู่นะคะ
เดี๋ยวน้ำอันน้ำเดี๋ยวเอาไป น้ำเปิดแค่สองขวดก็พอนะอันนี้จะได้เป็นน้ำมัน
ค่ะนี่เลยนะคะ ตั้งตรงนี้เอิญเอิญเอ็นมินน้อยเอ็นมินน้อยอยู่ที่เลย
เฮ็ดยัง
เอิญที่เอาของให้เอ็นมินน้อย
อยู่กับหมิว
ก็วางเนื้อให้ไปแล้ว ไม่ต้อง เอิญบ่มีผ้ามา
จ้ะ
เดี๋ยวถึง
ไม่ไหวไปเดินโดนแดดแล้วเดี๋ยวหน้ามืด
นั่งแล้วลุกมันขึ้นเดือดร้อนผู้อื่นเยอะเลย
น้องรบกวนพี่ตีฆ้องถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้
เมื่อกี้พี่เขาถ่ายไม่มีหัว
อ๋อค่ะ
โอเลี้ยงชามีอะไรไหม โอเลี้ยงไม่มีค่ะก็จะเป็นกาแฟ เข้าเข้าไปดูเมนูได้ไปนั่งแอร์ก่อนก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยายขึ้นไปไหว้ก่อน ให้เสร็จเลยทีเดียว
เนี่ยไปเห็นเนี่ย หันหน้ามา หนึ่งสอง สาม
มาถึงมายืนกับยายเลย
เอาถ่ายถ่ายคู่ไหมคะ
ไม่เดี๋ยวมาจุดไหว้องค์ก่อน
หนึ่ง หนึ่งสองสาม ดูภาพ
เอาคนละมือ ถ่ายถ่ายภาพคู่ไหมคะเดี๋ยวหนู ไม่นะคะอ๋อขอบคุณมากนะคะ ขอให้คุณแม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ค่ะ
เอาของมา
ถ่าย อ่ะเดี๋ยว ตรงร่มก็ได้ค่ะ ไม่ไม่ต้องออก โอเคสวย ครึ่งตัวชัด